เอาผ้าสีน้ำเงิน
เสื้อ
จะได้เห็นชัดเลย
อืมเอ๊ะน้ำเงินมองไม่ค่อยเห็น
จะง่าย
อุ้ยโทษลูก
เพราะแต่ก็เงินมองไม่
น้ำเงินมองไม่เห็น
เออแล้วแต่
อ่ะมาลุย อันนี้ เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นกระเป๋าติดซิปแบบง่ายนะแบบง่ายวันนี้แบบง่าย
ตะกี้ดูครูในรถ
เราไม่รอด
อันเนี้ย
สวัสดีพี่ปู
รู้สึก
ชอบไหมชอบไหมพี่
ชอบค่ะ
นั่นแหละอุ้ยกลัวพี่ตู่จะไม่รู้เลยเพราะว่าเอ๊ะ
เอาโต๊ะให้ครูหน่อย
ว่าจะถามพี่ผุดว่าทำไมวันนี้พี่ตู่ไม่มา
ไปเก่งนั่งสิ
อ่ะ มาค่ะตัวนี้นะเป็นแบบง่ายเฉียงเหมือนกันแต่เป็นแบบง่าย อ่ะ
เออจะถ่ายตรงนั้นแหละชัด
แบบง่ายแบบง่าย แบบเจาะง่ายๆเลย ซ่อนง่ายๆ บางคนชอบแบบนี้แหละ เพราะมันง่าย
อันนั้นตอนแรกนึกว่ามันยากแต่พอดูครูทำก็เออ
มันเออนี่ว่ายากนะไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากเลย
มันแค่เอ่อต้องดูเวลาตอนเราดึงผ้าให้ดี อย่าให้มันเข้ามาแบบครูคือว่าไออันอันที่สองอะครูไม่ได้ดึงมันออกไป แค่นั้นแหละ
มันก็เหมือนตึงๆข้างล่างใช่ไหม
มันไม่ตึงแต่ว่ามันมันไอตรงปากมันจะ
มันจะปักเข้าไปไปติดเลยเลย
เก็บเข้ามาเออมันจะมาปิดเข้ามาเยอะเกินไป อ่ะ อย่างนี้คุณครูล่างตัวกระเป๋าก่อน เอ๊ะป้อมทำไมวันนี้พี่ปิ่นไม่มา
เห็นว่าจะมีสองวัน
อ๋อเหรอ คิดถึง แต่ว่าครูให้การบ้านไปเยอะเลยนะ ครูให้การบ้านไปเยอะมาก
ก็เลยไม่มานี่
ก็เลยทำไม่เสร็จ
<laughs> ทำไม่เสร็จ
ทำไม่เสร็จ ก็แกขอการบ้านนะป้อมครูก็เลยให้ไปเพียบเลย อุ้ย sorry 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 ต้องมีเส้นนี้เลย sorry มากๆวาดเก็บขึ้นมา อันนี้คือครูไม่ได้ทำอะไรนะครูกำลังกดรอยกระเป๋าเฉยๆ อันนี้คือครูกดรอยกระเป๋าอ่ะโอเคครูได้กระเป๋าแล้ว สันทบเหมือนเดิมตรงนี้นะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ส่งผ้ามาให้คุณครูได้สอนนักเรียนนะอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบนี้แล้วก็มีซิปค่ะ นี่มีแค่นี้อุปกรณ์เรา สมมุติว่านี้สีเดียวกันนะ สมมุติว่าสีเดียวกันนะอันนี้ทำให้เห็นถึงความแตกต่างนะคะตายเข้ากับชุดสีกากีกูเลย <laughs> อ่ะคราวนี้อันดับแรกเลยเราตัดตรงนี้ออกก่อนดูนะดูนะ นี่
ตัดผ้าจริงเลยเหรอ
เออของจริงก็ตัดออกเลย อ่ะคราวนี้เวลาเราจะเย็บตรงเนี้ยถ้าเราเย็บอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นซิปลูกเห็นไหมจ๊ะอย่างเงี้ยมันจะมองเห็นซิปเราไม่ทำ เราก็จะเลื่อนตรงนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็รีดเขา อาจจะแล้วแต่เรานะเราอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้เอ่ออย่างน้อยสุดต้องครึ่งนิ้ว เพื่อตัวนี้เวลามันมาปิดมันจะได้ปิดได้ อ่าคราวนี้ครูอ่ะสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราอ่ะเลื่อนมาเลยครึ่งนิ้วเลย เลื่อนออกมาเลย แบบนี้เลย แล้วก็เย็บล็อกไว้ก่อน นะคะเราจะไม่เอาตูดนะเพราะตูดมันจะ กลัวพวกเราแบบเวลาตอนเย็บก้นน่ะ แต่จริงๆเอาเอาพอดีอ่ะจะดีที่สุด เพราะนี่เราจะต้องรูดไม่หมดนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเราก็เย็บตรงนี้ นะคะนึกออกไหมคะ คือถ้าเราซิปเลยปุ๊บเนี่ยเวลาไปกับตะเข็บข้างมันจะหนา ครูอยากได้พอดีอ่ะไม่เป็นไรครูเลื่อนให้พอดีแล้วกัน
ตัดหัวออก
เดี๋ยวครูตัดหัวออก เราตัดหัวออกได้ลูก เพราะว่าเดี๋ยวหลายคนบอกอ่ะครูขาแล้วหนูจะทำไงดีคะตัดหัวออกได้ลูก อ่ะเราก็กัดเข็มหมุดไว้แบบนี้อันนี้คืออย่างง่ายเลยนะ หลับตาทำข้างเดียวอะทำได้ถ้าสองข้างอาจจะโดนจักเย็บมือเอา ถ้าข้างเดียวอะได้นะคะถ้าสองข้างไม่รู้ตัวใครตัวมันอ่ามาลุยกัน อันนี้ เอาถูกกับถูกเจอกันก่อน
เจ๊เจ๊ เลือดไม่มองเห็นเลยนะ
กดรอยแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวมองหรอก
อันนั้นนั้นยังไม่ต้องถ่ายได้ลูกค่อยๆกดไป
มาทีหลัง ดังกว่า
มายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นเก้าอี้ดัง
กลับมาแล้วค่ะ
อ่ะโอเคกลับมาแล้วเนาะ
แน่
หล่นเก้าอี้ดังเหรอ ใครจ้าใครจะดังเพราะเก้าอี้ อ่ะคราวนี้พอเราตัดออกไปแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะเย็บซิป เราต้องเย็บตัวนี้กลับไปก่อนนะเราเย็บตัวนี้กลับไปก่อน แป๊บนึงนะลูก โอเคได้แล้ว อ่ะอันนี้คุณครูขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะขีดเส้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็พับเรียบร้อยแล้ว วางเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ยืมเอามาขีดเส้นก่อน
น้องคลิปเมื่อเช้ากับคลิปตอนนี้แยกกันแล้วใช่ไหม
แยกแล้วค่ะ
แป๊บนึงนะลูก
ครูคะ มีคนสอบถามเข้ามาว่าเปิดรับสมัครเรียนแพทเทิร์นเดือนไหนคะ
ว่า โอ้ รอบเก่ายังไม่เสร็จเลยลูก
กลางปี
เออ
บอกไปกลางปีกลางปีอ่ะ
น่าจะพฤษภา
กลางปี
น่าจะพฤษภาลูก เดี๋ยวนี้ขออนุญาตจับก่อน
เมษาปี
น่าจะพฤษภาบอกเขาสิลูกเจ้าตาล
เมษาปี
เปิด
พฤษภา
ไม่ได้หยุดนี่ไอ้น้องไม่ได้หยุดนะ
เปิดรับสมัครรอบใหม่น่าจะเป็นเดือนพฤษภานะคะ
ใช่ใช่ลูกน่าจะเป็นพฤษภาลูก
ยังไงติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook ของศูนย์ฝึกวิชาชีพดินแดงสองได้เลยนะคะ
เออหรือไม่ก็ติดตามได้ในไอ้นี่ก็ได้ลูก เฟซของอะไรนะ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดิน เอ่อ โรงเรียนฝึกอาชีพดินแดงสองก็ได้ลูก
ดินแดงสอง
อืม ดูที่เว็บไซต์ของดินแดงสองก็ได้ลูก
เป็น
แป๊บนึงนะ จะเอาให้มันง่ายกว่านี้
ต้องอยู่ที่จับ
เพราะว่าเด็กๆ
ข้างยากกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันง่ายกว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้ยาก
เออก็ยังบอก
แต่ว่าคุณครูจะเอาให้เราง่ายกว่านั้นไง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เย็บสามชิ้นเย็บกันเลย
เออ ไม่ ครูจะเอาแบบง่ายกว่านั้นไง ถ้านี้เราจะเย็บยากไหม ต้องดูให้หมด
ทบสองชั้นเหมือนกัน
ใช่
จับยาก
มันไม่ได้ทบสองชั้นลูก กำลังจะดูให้ว่าแบบ แบบไหนมันง่ายกว่ากัน
ก็หนา
เพราะไอ้อันเนี้ยมันจะเป็นตะเข็บข้างอยู่แล้ว ไม่หนาไม่หนา นี่ไงกำลังจะดูให้ โอเค ได้ละ มา
อ๋อสามตัว
อ่ะ ทำที่กระเป๋าเลยไม่ต้องมายุ่งกับตัวนี้ จบง่ายๆ ขีดแล้วนะ เราขีดแล้วใช่ไหม ตัดตัวกระเป๋าตัวนี้ออกมา
ต้องตัดข้างใน
ตัดข้างในตัวนี้ ชิ้นนี้ เป็นแบบนี้ ตัดตัวกระเป๋าเลยให้มันแหว่งออกมา ไม่ต้องสนใจมัน แล้วก็พับตัวนี้
อืม
ติดตรงนี้ไปเลย
อืม
จบไปเลย เอาง่ายเลยนะครูเอาง่ายเลยนะ
อ่าเอาง่ายค่ะ
แล้วก็มาเย็บชนกัน
เออแล้วก็มาเย็บกันนี้มันจะได้ไม่หนา
อืม
จบ เลิก สวยๆไป เพราะไม่งั้นพวกเราทำยาก อ่ะ เย็บเลย
จะจับนี่มันยาก
เย็บทีละชิ้นทีละชิ้น
เออเย็บทีละชิ้นไปเลย เอาแบบง่ายสุดสำหรับพวกเรา คิดเยอะ พวกเราจะปวดหัว ดูจากสภาพการละ เพราะถ้าเมื่อกี้เนี้ยมันปิดซ่อนดีจริง
พูดใจ
แต่พวกเราอ่ะจะจะงง เอาแบบง่ายๆ เอาแบบนี้เลย
อ่ะแล้วไม่ต้องมัดตำแหน่งที่ทำ เหนือมัน
เออ mark ไว้แล้วค่ะเนี่ย หัวจากหัวซิปเห็นไหม จากหัวซิปนี่ก็คือครึ่งเซน
อ๋อซ่อนคือเย็บ เย็บปิดตลบขึ้นมา
ใช่เย็บไปเลยง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะเลยปวดหัว ตายแล้ว กูต้องถึงเวลา ออกไปข้างนอกนะ อ่า แล้วก็เย็บไป
ตรงนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวกูจะวิ่งไปแล้วกูจะได้กลับมากินข้าวทัน
อืม
แต่นี่มันก็จะเสร็จแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่ ก่อน
เนี่ยเราเย็บอันนี้ไปก่อน ล็อกตัวนี้ก่อน พอล็อกตัวนี้เสร็จใช่ป่ะ นี่ไง ล็อกตัวนี้แบบนี้นะ
อืม ค่ะ
ลอช เอาแบบนี้ง่ายสุด แล้วก็มาล็อกตรงนี้ นี่
ใช้ปีกเข็มปกตินะ
อ่าสีเข็มปกติเลย แต่รูดขึ้นมาก่อนจะได้ตรง เอาจับรอยต่อตรงเนี้ย ตรงเอวเนี่ย ที่เราขีดเส้นไว้เนี่ย เราจะมีรอยต่อที่เส้นเอว พับให้มันตรงกันก็จบละ
ไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ต้องสนใจอะไร เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ พวกเรายากไม่ได้ ดูหน้าตาแล้วยากไม่ได้ ยากแล้วเออ นี่ เย็บมันที่กระเป๋าเลย จบแล้วสั้นๆสวยๆอ่าตามแรกตามรอยขีด
อันแรกตาม อันแรกตามรอยขีดอันหลังไม่ต้อง
อันหลังไม่ต้อง อันหลังพับนิดเดียวพับประมาณครึ่งเซนแล้วเย็บไปเลย
อันนี้ไม่ติดซิปเลย
เพราะว่าตัวกระเป๋านี่เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วอะตื้น
แป๊บนึง
มันอยู่ด้านใน
เยอะมากน้อยมันอยู่ข้างใน
อันนี้ก็ให้เห็นซิปแล้วอาจารย์
ให้เห็นซิป อันนี้ อันนี้ แต่มันไม่เห็นหรอกนะ
อันนี้เห็นอ๋อเหรอ
เพราะว่าไอ้นี่มันปิดไง
มันปิดอยู่
อ๋อเดี๋ยวตัวนี้ปิด
ตัวนั้นปิด คือเอาง่ายเข้าไว้ลูก เพราะพวกเรายากๆจะดูแล้วจะมรณภาพ อ่า อย่างนี้เลย ตัวตูดเนี้ยเราจะเย็บติดก็ได้
แพง
อืม
ตัวตูดเนี้ยเราจะเย็บติดในตอนแรกก็ได้ นึกออกไหม
ไม่รู้จะได้ทำกี่ปี
อ่า เนี่ยตัวเนี้ยหรือเราจะไม่เย็บติดปล่อยไว้อย่างเงี้ยก็ได้ เพราะมันไม่รั่วหรอก
เพราะมันล็อกไปแล้ว
มันล็อกแล้ว รูดอย่างนี้
อ๋อไม่ต้องเย็บปล่อยไว้งั้นเลย
มันมีตัวล็อกแล้วไง
มันล็อกนะล็อกที่เราเนี่ย
ล็อกอยู่แล้ว
อืมอืม
อ่า แบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยขีดเส้นใหม่ อ่ะ อันนี้ตัวนี้มาเลย อันนี้ด้านถูกนะ ครูขีดให้เห็นเฉยๆ
เหมือนเส้น
เออจริงแบบนี้ง่ายกว่าจริงๆด้วย
ไม่ใช่ตัวนี้มันอยู่ด้านในเช่น
ติดกับอันนี้ยาก
ไม่ยาก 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 เพราะตัวนี้มันจะอยู่อย่างนี้
อ๋อ
อันนี้มันคือตรงนี้ ไอ้นี่ก็คือตรงนี้อ่า
ก็ให้มันปิดปิดซิ
ปิดซิปไปแล้ว เดี๋ยวขีดเส้นก่อน จะได้เห็นตะเข็บข้างเรา
เออก็ใช้ผ้าของมันนะ
ใช้ผ้าของมันง่ายสุด
ใช้ผ้าของมัน
เดี๋ยวกูขีดเส้นหน่อยนะ
ผ้าหลายสี
ไม่หลายผืน มีตัวกระเป๋ากับตัวจริงแค่นั้นเอง
อันนี้สมมติเป็นสีนี้ไง
ใช่ สมมุติเป็นสีเดียวกัน
อืม
อันนี้ครูพูดว่าสีเดียวกันไง แต่ให้เรามองเห็นว่าเป็นสี
อุ้ยแต่คนละสีดีแล้วมันจะทำให้เราดูออกว่าอันนั้นคือเป๋า
เราจะได้รู้ว่าไหนเป็นตูด อ่า
สีเดียวกันนะโอ้โหดูชุดของครูแล้วงงมาก
อ่าเนี่ยนะ ขีดเส้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้มันต้องอยู่ด้านนี้ อันนี้จะอยู่ด้านนี้ นี่ อันนี้เดี๋ยวนี้ก็จะตัดทิ้งไป
อืม
อ่า ด้านนี้ก็จะมาชนกันตรงนี้พอดี
อ๋อ
แล้วก็รูดซิปข้างใน รูดอ่ะจบ มาเย็บเย็บตรงนี้กันดีกว่า นี่ วางอันนี้ อันนี้ด้านถูกนะ
ค่ะ
ด้านถูกนะ
อ่า อ่า
ประกบไปที่นี่ อ่า ประกบไปที่นี่ ประกบไปที่ตูดกระเป๋า ให้มันชนพอดี เนี่ย ให้เส้นมันชนพอดี ที่เราเย็บ อ่ะ แล้วก็พลิกไป แล้วก็จับ ไม่ต้องเย็บชิดก็ได้ เนี่ยเย็บให้มันแค่ติด ถ้าเย็บชิดเดี๋ยวเวลามันมันจะเห็น เย็บออกมาสักเซนนึงอ่ะสมมุติว่าเส้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราเย็บออกมาสักเซนนึงอย่าไปติดมาก
จะให้อยู่ได้ครึ่งนะ
ติดมากเดี๋ยวมันเห็นซิป เออเดี๋ยวมันเห็นซิป
จะให้อยู่ได้ครึ่ง
ถ้าให้ดีไม่เดี๋ยวครูจะกิ้งให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวจะขีดให้ดู แต่ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นเนี่ยเราควรจะกิ้งแหละ
ค่ะ
อันนี้ครูก็มองเห็นไงเนี่ยเส้นครู
อ่า เป็นกระจกสวย
เออ
เยี่ยว
คือเอาเส้นกับเส้นให้ตรงกัน
ค่ะ
เอาเส้นกับเส้นให้ตรงกัน แต่เวลาเย็บเนี่ยเราเย็บออกมาเซนหนึ่งอ่า
แต่วันเย็บเย็บมา
ถูกต้อง
ตอนนี้จำได้
เออแต่พอกลับไปบ้าน
เดี๋ยวกลับไปลืม
ไปบ้าน
ลืม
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 อืม ดู
ตอนนี้จำได้กลับบ้านลืม
ดูไปสองชั่วโมงก็ยังทำไม่ได้
ไม่ต้องหรอก ลงกระไดก็ลืมแล้ว
ไม่เดี๋ยวไปนั่งหลังห้องก็ลืม
พูดซะ นี่พูดซะโบราณโบราณเลยกระดาษ
อันนี้จะสุกเหมือนกันนะ จะ
ตัวนี้ง่าย
ต้องดู
ตัวนี้ต้องดู
ดูให้มันเข้าใจอ่ะไม่ใช่ทำ
ไงของ
ต้องดูให้เข้าใจ
ดูบอกแล้วไงไปดูหลายๆรอบ
ตอนวาง
ใช่แจมต้องดูหลายๆรอบ
ดูแล้วจะต้องทำด้วยพี่
ถูกไม่ถูก ตรงไม่ถูกอะแม่ไม่ได้เดี๋ยวตัดกระเป๋าออกมาปะอะไรเงี้ย
ดูดูแล้วไม่ทำก็จับไม่ถูก ไม่รู้ว่าหันด้านไหน
ทำทำกระเป๋าใบหนึ่งครูหนึ่งชั่วโมงทำไม่เสร็จ
จริงๆเราอ่ะกดรอยหน่อยนะ
ใช่กดรอยดีกว่า
เออกดรอยมันจะเห็น
มันจะตรงเป๊ะ
คุณครูอ่ะเอเสร็จแล้ว ถ้าเรากดรอยเราก็จะมองเห็นอ้าว
มันจะ
คุณครูผิดด้าน
ได้
เนี่ยสงสัยแล้วเมื่อกี้ว่าผิดนะครู
เออ คุณครูวางถูกแล้วครูเย็บผิดด้าน
ผิดได้
อืม
ตายแล้วเอาใหม่
สงสัยอยู่เอ๊ะมันจะออกมาเป็นยังไง
ไม่ไม่ครูวางผิดด้านครูต้องไปวางอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่เมื่อกี้หนูเห็นแล้วแต่ว่าอีเราเราผิดหรือว่าครูผิด
เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ
ก็เลย
เราก็คิดว่าครู
เราจะได้ล็อก
เออเมื่อกี้เราดู
ทำถูกแล้วแหละ
เออ
เราเห็นแล้วนะแต่เราก็ไม่กล้าทักว่า
ไม่กล้าทัก
ใช่คุณครูวางผิดด้านไม่ต้องตกใจ
เราอาจจะผิดก็ได้
อืม
อ่าใช่
เอาอันนั้นถูกกว่า
เออ
อืม
ผิดด้านไปหน่อย
อันนั้นถูกใช่ไหม
อืม
ไม่ได้เห็นชัดอีกทีอาจารย์
เห็นไหม
เออ
ยิ่งเรายิ่งเละเลย เนี่ยครูวางผิดเราจะได้รู้แล้วนะ
ใช่
ใช่ใช่
จำแม่นนะ
เราอย่าวางผิด
จะได้จำแม่น
ใช่
อ๋อต้องวางด้านตัวกระเป๋า
ด้านนั้นถูก
เพราะเพราะว่าถ้าทำทุกอย่างถูกนะ
ไม่ใช่สิ
ต้องตัวด้านใน
พอเจอ
ห้าห้า
กระเป๋า
ของผิดแล้วทำไม่ได้
ใช่เพราะตัวนี้มันต้องมาตรงนี้
เออ
อืม
ต้องวางด้านในวางด้านใน
ครูว่าครูวางถูกนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว
ไอ้ไอ้งงตอนหลัง
ครู เออ งงตรงวางเล็กๆ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเลาะได้วันนี้
ซ่อมกางเกงให้เขาอ่ะกระเป๋าอ่ะเลาะไปสามครั้งกระเป๋าเขาตกตรง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เพราะตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้
เนี่ยพอมาเจอครูตอบโจทย์เลย
เออ เห็นไหมอ่ะมา
ใช่เลย
อันนี้คือด้านถูก พอเวลากูขีดกูก็จะจังจะงง งงด้าน แป๊บนึงนะ อันนี้อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้ อยู่ตรงนี้ อ๋อ ถูกแล้ว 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 นี่ไง
เอาหรือไม่ ลบไม่ลง ไม่ของบ้านลงด้วย
ไม่สิ
อืม
ไม่ไม่สิ
ไม่รู้ของใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เหรอฉันมีที่พิงพิง
แป๊บนะ ไม่สิ
อืมเบอร์ใหญ่เลยฉันฉันทีฉันล้มเลย
ไม่สิไม่สิ ไม่ใช่
ไม่เจ็ดสิบแล้ว อืม ไม่เจ็ดสิบ
ขอตัวนี้มาเย็บแบบนี้โอเครู้แล้ว
ใครเธอเหรอ
อ่ะ
ไม่เจ็ดสิบก็ไม่สนใจหรอก
หนูจ๋าคุณครู sorry
จะพับจะล้มได้ง่าย
คืออันเนี้ยมันต้องเย็บกับอันนี้
อ๋อ
คือตัวกระเป๋าด้านนี้คืออันนี้เพิ่งเย็บให้เย็บต่อตรงนี้ก่อน พอตัวนี้ได้ตัวเนี้ยมันถึงจะไปต่อกับอีอันอีชิ้นนี้เนี่ยกระดกขึ้นมาแบบนี้ก็เสร็จแล้ว นี่มันต้องเป็นแบบนี้ นึกออกไหมไม่ไม่ใช่มาติดกับอีชิ้นชิ้นเล็ก ต้องติดกับชิ้นใหญ่เออ
ชิ้นเล็ก ชิ้นเล็กต้องเอามาปิด
ชิ้นเล็กมันทิ้งไปมันใช้ไม่ได้
ทิ้งไปเลยลืมเย็บติดทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ต้องติด
อ๋อใช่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 
เออมันต้องมาติดกับชิ้นใหญ่โทษทีลูก
ใช่ มันต้องถ้าไม่นั้นมันก็
ไม่งั้นไอ้ตรงข้าง
อีเนี่ยทิ้งไป
ล้วงไม่ได้
ใน
เลย
อาจารย์ไม่งั้นข้างในมันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ไม่งั้นมันจะติดกันแล้วไงมันจะสวยไปแล้วเออ
ใช่ใช่ใช่
อ่าไม่ต้องงง
เลาะ
ใช่ <laughs>
ยากกว่าเดิมอีกครูจะได้จำแม่น
อาจารย์สิบเอ็ดโมงอาจารย์
ไม่แน่
นั่นนั่น
ครูยังงงครูยังทำผิดแล้วเรา
อ่ะ เออไม่ไม่ครูนึกคุณครูลืมไปว่าตรงนี้มันถูกแล้วมันเป็นแบบนี้ถูก
ไปเลย
อืม
แล้วนี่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 เออ
แล้วอันนั้นมามันถึงจะกลายเป็นกระเป๋า
และอันนั้นมันถึงจะไปเข้ากับตัวกระเป๋าอ่ะไม่เป็นไรเราเย็บไปใหม่
เออถูกต้องอย่างนี้ <laughs> เห็นไหมช่วย
งงชีวิตไปเรื่อยเปื่อย
อันนี้ต้องทิ้งไป
กันคิดเยอะ
เออ
เลยตัดแล้ว
อันนี้ทิ้งไปเลยนะ
ตัดเลยตัดเลย
ตัดแล้วทิ้งไปเลยอย่าให้มาปรากฏกายเราจะงง
ๆร้อยหัวดีกว่า
แล้วเราจะตัดทำไมอ่ะ
ต้องตัด
ถ้าไม่ตัด
แต่ต้องตัด
ทำก็หนา
แค่นี้
ทิ้ง
สิ
มันเกินมันเป็นส่วนเกินค่ะ
มันเป็นส่วนเกินค่ะคุณพี่
แสดงว่าอย่างนี้เราต้องเย็บพับสองชั้นอาจารย์
โอ้ยทำพวกกระเป๋าเฉียงทั้งหลายเอาชิ้นเล็กก็จะไม่ใช้เลย
จริงๆอ่ะมันไม่ได้เย็บพับมันเย็บไปแล้วรอบแรกไงแล้วทับทีเดียวเลย
เนาะกระเป๋าเฉียงอะไรกระเป๋าที่อยู่อย่างนี้อ่ะ
ได้
ชิ้นเล็กตัดก็จะไม่ใช้
หนูซิปก็ไม่ใช่เอาสีนี้นะ
แฟชั่นแฟชั่น
อย่ามาแฟชงแฟชั่น
สวยนะ
ไม่ง่ายอาจารย์
เอ่อตัวเนี้ยตัวเนี้ย จริงๆอ่ะมันก็เย็บไปคู่กัน
อืม
เออมันเย็บไปคู่กันอ่ะคราวนี้ถูกแล้ว
มันก็เหมือนกับกระเป๋าเฉียง
อ่ะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
อันนี้ถูกแล้วอืมนี่ไง
แต่เก็บข้าง
เออตะเข็บข้างมาแล้วนี่มาแล้วถูกแล้ว
อืม
อืมมัวแต่งงกันอยู่นั่นน่ะ
แต่ว่าแบบแรกง่ายกว่า
เออ
ฮะ
แบบแรกง่ายกว่า
แบบแรกมันง่ายกว่า
อย่ามาแบบแรกง่ายกว่า
อันแรกง่ายกว่า
เออแบบแรกง่ายกว่าแบบที่สอง
ที่ที่กลาง
ใช่อันนี้มันต้องคิดเออผิดถูก
เอ้ยแต่นี้ก็ง่ายนะ
อันนี้
อ่าเนี่ยตรงนี้ให้ตรงกับเส้นเดิมนะตรงนี้ต้องตรงกับเส้นเดิม
ยังงงอยู่เลยดูแล้ว ใช่อันแรกง่ายกว่านะ
เอาเข้าไป
อันนี้ดูแล้วงงมันไม่ยากหรอกมันยากตอนที่จับ
เออมันแค่งงตอนจับเองไม่ได้มีอะไรยากสักหน่อย
ใช่ค่ะจับไม่ถูก ครูถ้าเราเอาอย่างนี้เข้าไปแล้ว ผ้าเรามันก็หดเข้าไปใช่ไหมไม่สิมันก็เป็นรอยตะข้างไงตะเข็บข้างนั้นไง
ไม่สินี่ไงให้ตรงนี้ตรง นี่ไงตะเข็บข้างเนี่ยมันก็ตรง
รอยตะเข็บข้างสะโพกข้างไงใช่ไหม
ที่จริงอันนี้ถ้าไม่ตัดอ่ะมันจะไปพับอยู่ข้างในตัว
เออมันอยู่ในแต่มันหนาไงไม่เอา
แต่คนเย็บเป็นรู้
อันนั้นไม่เอาอ่ะอันนี้ได้แล้วครบแล้วเสร็จแล้ว อันไหนง่ายก็ทำอันนั้น
ไม่จะติดกระเป๋า
เออ ไม่อันนี้คือเราตัดไปผิดด้านเราตัดไปผิดด้าน
แบบแรกเรียนลืมแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวแบบแรกลืมอีกต่างหากสวยแล้ว
แบบแบบแรกมันโชว์ไง
กูดีแล้ว
อันนี้มันซ่อน
อ่าเนี่ยเราถูกแล้วเนี่ยถูกแล้ว เธอก็แค่ดันตรงนี้มันพอดีกันนะเส้นข้างเส้นเอวอ่ะ จบแล้ว
เบี้ยว
เออเดี๋ยวเอวเบี้ยวข้างเบี้ยวตัวอีก
จริงๆก็เป็นสีเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
เออจริงๆมันคือสีเดียวกันนะนี่ก็ให้เห็นเฉยๆว่าตัวไหนเป็นตัวกระเป๋าตัวไหน อ่าแต่ตัวนี้มันจะเห็นซิป
จะทำเป็นลิ้นแลบออกมาก็ได้
เสร็จแล้ว อันนี้เออใช่จริงๆอันนี้ง่ายแต่เราแค่ทำผิดพลาดเล็กๆอ่ะเย็บตูดก่อนเย็บตูดก่อนเย็บตูด คือครูอ่ะลืมไปว่ามันต้องไปติดกับอีกฝั่งหนึ่ง
แต่นี่จะเห็น
เออสรุปว่าในท้ายที่สุดแล้วเราเหมือนดูหนังจีนอ่ะมาดูตอนจบถูกเลยง่ายนิดเดียว happy ending เลยดูตอนจบอย่างเดียวคือมันมีอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าเดี๋ยวคุณครูไปไปลื้อให้เราก่อนมีอีกแบบหนึ่งง่ายกว่านี้อีก
ครูง่าย
ง่ายกว่า
แต่ว่าคุณครูทำยากๆอ่ะคุณครูว่าง่ายกว่าง่ายๆอ่ะ อ่าเนี่ยเสร็จแล้วลูกสองทีนะจริงๆตรงนี้เราก็เย็บตัดล็อกเอาไว้
ตัวนี้จะเห็นซิปนะ
เอาอีกสี่เอาอีกนี้สมมติเป็นตะเข็บข้างแล้วกัน จะได้ดูได้
จะโดน
เป็นข้างข้างหลัง
ซิปแล้วเข็มมันจะเป็นอะไร
ก็ลองดู
จะได้หัก
ไม่หักหรอก คิดเอาเองอะ
มัน
จะลอง
มันเป็นพลาสติกเข็มมันจะ
สามหมื่นเก้าไม่หัก ตายซิมันจะหักไหม
มันไม่หักหรอกแต่ว่าเข็ม
ไม่หักเราก็ค่อยหน่อย
ก็ให้ผ่อนไปเท่าไหร่คะ
ให้ผ่อนได้ แล้วแต่เราอยากจะผ่อนนะคะ
ไม่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหรอ
ได้ได้ได้ เซ็นอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวฉันผ่านซิปได้ไหมเธอก็มาตอนที่ฉันหน้าสิวหน้าขวานตลอดเลยอ่ะ
เก่งเลย
ฉันยิ่งแบบว่ากลัวของเขาจะพังจ้ะ ผ่านได้โดยไม่มีอุปสรรคด้วย สมมุติว่านี้เป็นชิ้นหลัง อุ้ย
สวย
สวยเออสรุปว่าสวยแล้วนะจบเลิกไปนะ
ใช่
เออไปแล้วนะ
ไปโชว์ซิปอันนี้โชว์ซิป
ใช่ เก่งกีฬาพี่
สรุปผ่านสองชิ้นจบเช้า
สวยสวย แผ่แผ่พี่
แผ่แผ่
โอ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
แผ่จะได้รู้หน้าหลัง
เออจะได้ให้น้องเจอกัน ต้องติดไหมติดซิปไหม ไม่ต้องแก้
ลองเอามือล้วงเข้าไปให้ดูหน่อยค่ะ
อ่าล้วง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 มือล้วงมือล้วงล้วงเลยล้วงเลยค่ะ
รู้ว่าเป็นซิป
อันนี้
ยังไม่ได้เย็บหัว
พี่พี่พลิกอีกด้านหรือเปล่า
หรือว่าวางขึ้นมาวางขึ้นมา
พี่พี่พลิกอีกด้าน
ไปแล้วนะเธอไปแล้วไปแล้วพวกเราไปห้องก่อน
อ่า ด้านใน
อันเก่ามาใส่
พี่นียกขึ้นมาแล้วก็ล้วงกระเป๋าอย่างเงี้ยเออยกขึ้นมา
โชว์เลยโชว์เลยค่ะ
เออแล้วก็ล้วงกระเป๋าล้วงล้วง
ได้ได้ลงไปส่งครูแป๊บนึงเพราะว่าครูต้องใช้ของเยอะมากเลยลูก
มันมันมันไม่เห็นที่ต้องเตรียมอะไร ต้องอีกคนจับอีกคนล้วง
ได้ไหม
เห็นแล้วค่ะ
ให้ครูหน่อย
โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ ค่ะ
ค่ะ
นั่นขอถ่ายหน่อย
ได้ถ้าไม่ใช่
ขอถ่ายเนาะ
ถ่ายได้เลย
ได้ยังคะ
ได้เลยค่ะ ไลฟ์วันนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจออีกทีคาบบ่ายนะคะ